เค โอ้ย
เดินไปสิ เดินหาสิ
โอ้
ถ้าไม่ใส่หมวกจะไม่ให้ออกมาเล่นข้างนอกนะ
ย
เพราะว่ามันร้อน
อืม
ต้องอดทนใส่นะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
อืม ไหนเม็ดดำดำ เม็ดดำดำอยู่ไหนนะ
โอ้ กดกด
เม็ดดำดำอยู่ไหนนะ ไหนลองหา อยู่แถวนี้หรือเปล่า อะตอมเม็ดดำๆอยู่แถวนี้ไหมนะ
เฮ้ยรอฉันด้วย
อะตอมเห็นเปล่าเม็ดดำๆอ่ะ ไหนนะอะตอมอะตอมเห็นตรงไหน เออ เม็ดดำๆโดนตัดหมดเลยอ่ะ ไม่มีแล้ว นี่ไง เห็นแล้ว
เห็น
นี่ไงเม็ดดำๆ เอาตั้งไว้ ตั้งไว้
ใส่
เนี่ยเอาเก็บซิเม็ดดำๆ เก็บใส่น้ำ
มันจะแตก
เออ อ่าเฝ้า เฝ้ามันแตกก่อน นะ
ยังไม่แตก อีกตัวหนึ่งยังไม่แตก
เออ แล้วหนูเอาหน้าไปใกล้ๆ หนูไม่กลัวมันกระเด็นใส่เหรอ
ไม่กลัว อีกตัวหนึ่งยังไม่แตก
เฮ้ย เดี๋ยวปักใส่หน้านั่นน่ะ
แต่ปัก
เอาเร็วๆดูดูดิ มันแตกเปล่า เฮ้ย ทำไมมันนานแตกจังเลยอ่ะ
ทำไมมันนานแต่
อืม สรุปมันจะแตกปะเนี่ย
ตูน
เฮ้ย ทำไมเม็ดมันไม่แตกอะลูก
ตูน ตูน
ปกติมันแตกแล้วนะ
ตูน ตูน
เฮ้ย หรือว่ามันจะกลายพันธุ์กลายเป็นเม็ดที่โดนน้ำแล้วไม่แตกละ ฮะ
เอ้า ทำไม ออกไปช่าง
อะตอมทำไมมันไม่แตก เราต้องหามาใส่ใหม่ไหม
โอเค
อ่ะยกยกปะ นั่นไงแม่เจอแล้วสองเม็ดปะ อ่ะถือมา นี่ไง นี่ไง อ่ะ วางวางวาง
ตัวเล็กของเม็ด
เออ นี่ไง เห็นปะ
เห็นอยู่ไปป่า
เออ
ไม่ใช่
อืม นี่อีก เห็นไหมเนี่ย
เห็น
นี่ เห็นไหมน่ะ เออ
เห็น
เอาใส่
เอา
ใส่ ดูดิมันจะแตกปะ
ไม่รู้
อ่ะเราเอาเรามาเราเอามาตั้งไว้มาตั้งดูตรงนี้กันเถอะมันจะแตกปะ
มันจะแตกไหม
อ่ะแตกยังเร็ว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 มาตั้งให้ดูหน่อยเร็วเร็ว เป็นอะไรอ่ะ
เออ ยังกางเกงยังไม่ขึ้น
เออกางเกงยังไม่ขึ้นอ่ะ อ่ะ โอเคอ่ะมาตั้งตั้ง มาตั้งให้แม่ดูด้วยสิ มันจะแตกเปล่าเอามาวางไว้ตรงนี้
ไม่ได้มันจะเปิดมันตุ้ม
เออมันไม่เป็นไร
จะเปิดแค่นี้เหรอ
เออทำไมมันไม่แตกอ่ะแปลกจังเลย
ต้องไปเอาใหม่
อุ้ย
แตกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
แตกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ แต่ของจริงนี่นะ
อืม
ไปหาที่ชายไหม
ไปหาไหนอ่ะ
หาที่ชายแค่ได้แตกตุ่ม
ถ้ามันแตกอันเดียวเองอ่ะ ทำไมมันแตกอันเดียวอ่ะ เออ
ฉันไม่รู้
อะตอม อุ้ยแตกแล้ว
แตก
แตกอีกแล้ว
แตกอีกแล้ว แม่คะ แม่คะ
สงสัยมันแตกอย่างแค่นี้หรือเปล่า
แต่แค่นี้
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้อ งั้นพอเหอะ
พอ
เอองั้นแค่นี้ละ